รักใครชอบใครก็เก็บซองคนนั้นนะครับ เดี๋ยวมันจะแบบถอดแบบมาคล้ายๆกับไอตัวการ์ดที่มันเอาไปเล่นกับตู้เลยเนาะก็ต้องเป็น Liael ก็ต้องออกซองนี้หรือเปล่าโหหน้าปกสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mewtation ครับ เราขอรีวิวย้อนหน่อยแล้วกันนะกับ วี จี DZ-BT05 นะครับแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมผมไม่ได้ทำมันยับนะมันมาอย่างนี้ตอนส่งมา <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่ามันไปประสบพบเจออะไรมาเนาะช่างเดินมันก่อนนะครับแต่ว่ากล่องนี้เนี่ยด้วยความที่ช่วงนั้นที่มันออกมานะครับเรียกว่าขาดตลาดเลยก็ว่าได้นะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วก็เลยถือโอกาสมาเปิดให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เอ่อตัว Rezael Vita ที่อยู่หน้ากล่องนะ <laughs> เป็นเรียกว่าเป็น meta เลยนะครับเรียกว่าเป็น meta ชนิดที่แบบว่าบาง deck เนี่ยบาง list ไม่ต้องพึ่งชุด Happy Meal ก็สามารถฟันฝ่าถึง top สูงๆได้นะครับแล้วก็เลวิดัสนั่นเองนะของคุออนคุงนั่นเองนะครับก็มีในกล่องนี้เช่นกันนะครับแล้วก็คาดว่าได้ใช้แน่นอนนะเอ่อเมียวโดฮิคาริหรือว่า เอ เค เอ เอริกะนะครับก็ได้ไปต่อในภาคดิจิทัลเหมือนกันแล้วก็มีของของน้องเนี่ยอยู่ในกล่องนี้เช่นกันทั้งเป็นฝั่งของ nation น้ำเงินกับ nation เหลืองเลยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่บล็อกนี้มันสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็มันจะเป็นนาโอเซมไปของเรานะครับยังไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันจะยังไงแต่ว่ามีในกล่องนี้เช่นกันก็ในอนาคตจะใช้หรือไม่ใช้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับผู้เล่นได้เลยนะครับเข้ามาที่ข้อมูลในกล่องนี้นิดนึงนะครับก็คือในกล่องนี้เนี่ยมันจะมี ดี เอส อาร์ นะที่เป็นเจนาโอนั่นเองนะครับเปิดให้ด้วยแล้วก็ เอส อี ซี นี่ก็คือมากันครบไม่ว่าจะเป็นตัว Liael บาก้า Rezael แล้วก็มีเลวิดัสแล้วก็ที่สำคัญมีกาบูเวริอุสด้วยนะครับนะเป็นร่างที่แท้จริงนะครับมาในกล่องนี้นั่นเองนะครับคุณเปิดมาด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นนี่นะครับนี่เลยวัยรุ่นเล็บเจลนะครับนะก็อันนี้นะครับข้อมูลอาจจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้นะครับก็เลยอาจจะไม่รู้บ้างแต่เท่าที่สืบทราบมาเนี่ย ตัวของการ collab Love and Berry นะครับนะก็จะเป็นมันเป็นเกมเออมันเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเป็นเกมตู้เกม arcade นะครับนะไม่รู้ว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะครับนะแต่ว่ามันเป็นเกมที่ออกมานานแล้วแหละนะครับแต่ว่าอันนี้รู้สึกเหมือนว่ามันจะครบรอบยี่สิบปีอะไรสักอย่างหนึ่งพอดีแล้วเขาก็เลยทำการ collab กับตัว Vanguard นะครับซึ่งมันมีอนิเมะด้วยนะแต่เข้าใจว่าของ Vanguard เนี่ยมันเป็น collab มาเออเอาแบบเวอร์ชั่นของตู้เกมมาแหละนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นตู้เกมอ่ะแล้วมันเป็นกิมมิคในการเล่นการ์ดเนี่ยจะเห็นว่าเห็นป่ะ เนี่ยมันเป็นออกแบบมาก็คือเหมือนคล้ายๆคล้ายๆของตัวในแบบของเกมตู้เลยนะครับนะก็จะมีมา collab กับตัวในกล่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับมาก็คร่าวๆข้อมูลประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราแกะข้างในดูกันดีกว่าว่า จะได้ เอส อี ซี หรือเปล่านะครับเออของ Love and Berry นะถ้าใครตามอยู่อะไรเงี้ยมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้ร่างคลิปได้นะครับเผื่อว่าใครสนใจอะไรพวกนี้แบบเปิดได้อยากไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเขาจะได้แบบว่าลองอ่านลองอะไรได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้รู้ลึกจริงๆนะครับนะลืมบอกไป มันมีให้สามแบบเลยนะครับก็เรียกว่าสายสะสมเนี่ยรักใครชอบใครก็เก็บซองคนนั้นนะครับ เห็นว่ามีนาโอเซมปายฮิคาริเด็กนะครับแล้วก็เป็นอาคินะนั่นเองนะครับนะโอ้โหเรียกว่า special สุดๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ากล่องที่มันยับยุยี่ของเราจะทำอะไรไม่ได้เป็นพี่น้องเมลโดอย่างละห้านะครับแล้วก็เป็นเจนาโออีกหกซองที่เป็นร่างซีบิลสิงนะ <coughs> เอาอะไรกันดีช่วงนี้ครับเจมาแรงขอเจนาโอก่อนเลยแล้วกันนะเรือมันแรงนะครับคู่นี้ผมบอกเลย ไม่รู้ว่า อันนี้เราพูดได้เนาะเพราะว่ามันอนิเมะจบมาสักพักนึงแหละแล้วก็ เรียกว่าภาค Deluxe เนี่ยศิษย์อาจารย์คู่นี้มันจะเข้มข้นขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันนะครับเพราะว่า นะน่าติดตามนะครับ โอเคเปิดเลย ซองแรกนะครับนี่โอ้โห พอเป็นกล่องนาโอดราก้อนเอ็มพายก็มาแล้วก็นี่เลยครับ มีตัวเป็น อี เอ็กซ์ นะครับที่เป็นเห็นป่ะผมบอกว่ามัน <laughs> เดี๋ยวมันจะแบบถอดแบบมาคล้ายๆกับไอ้ตัวการ์ดที่มันเอาไปเล่นกับตู้เลยเนาะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเอาไปเล่นกับเครื่องจริงๆหรือเปล่านะหรือว่าปัจจุบันมีเครื่องหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับนะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะครับนะต่อกันซองที่สอง นี่ครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไรทั้งนั้น เรแล้วก็ S โอ้ เอส อาร์ กาบูเบลิอุส yes <laughs> ผมไม่รู้อะไรแล้วแต่ว่า กาบูออกผมได้ใช้แน่นอนโอ้โห ได้ใช้ทั้งสอง deck เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นของฝั่ง Liael เหลืองหรือว่าจะเป็นของฝั่ง Rezael ก็ได้ใช้นะเอ้ย เอส อาร์ ออกแต่ เอส อาร์ ออก แต่ เอส อาร์ ออกแบบนี้นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า เอส อี ซี จะไม่มีหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน มันจะคิดว่ามันจะมีการแบ่งแยกไหมว่าถ้าเกิดเป็นซองอากินะเนี่ยของไม่ออกของไม่ดี <laughs> เป็นซองนาโอของดีจะมีอย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่ได้เปิดหลายบล็อกด้วยไม่มั่นใจอ่านะครับได้เป็น double rare นะอันนี้น่าจะเป็นตัว sup ของ Liael แต่รู้สึกว่าก็ก็ยังไม่ได้ใช้นะแล้วก็ double rare อีกอันนะครับ เป็นของสีน้ำเงินนั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ครับไม่แล้ว เห็นปะ แล้วก็ตรงเนี้ยให้ดูนะครับมันเป็นปั๊มทองทองด้วยนะ ต่อนะครับต่อ มาเลย double rare อีกแล้วนะครับแล้วก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ นะครับอันนี้เป็นแบบชุด ชุดสักอย่างหนึ่งนะครับกล่องอนิเมะนะครับมีสีชมพูลืมบอกตอนต้นคลิปนะครับสีชมพูก็มีอ่า เอฟ อาร์ นะครับผมเป็นออเดอร์ของฝั่ง Lyrical Monasterio นั่นเองนะ อ่า เอฟ อาร์ ออกมาแล้วหนึ่งใบโอเค ซองนาโอไปแล้วต่อไป <coughs> ซองอาคินะ ซองอาคินะกันบ้างครับ มา ดูสิ <coughs> เอาอย่างนี้ดีกว่ามา ซองอาคินะอีกห้าซองนะครับ ดูซิว่าจะออกอะไร อาคินะเนี่ย Rezael ก็ต้องออกหรือเปล่า อ่านะครับ ออกสีชมพู <laughs> อ่า triple rare อ่าพลัง แปดพัน น่าจะเป็นเกรดหนึ่งแต่เป็นตัวอะไร อ๋อ เกรดหนึ่งนะครับ เป็นของสีน้ำเงินจะได้นะ อ่า ไม่เกลือนะครับ เป็น เอฟ อาร์ ของสีแดงนั่นเองนะครับผม เอฟ อาร์ ของ Dragon Empire นะครับนะ โอเค ก็ครบแล้วเนี่ยสามอันไม่เหลืออะไรแล้วปะ <laughs> ปิดคลิปเลย ยังยังยังมันรอดูดิเออ ดูก่อน อ่า ได้เป็น Triple Rare นะครับ ของเป็นตัว sub ของฝั่ง Liael นั่นเองนะ แล้วก็นี่ครับ เป็นตัว collab นั่นเองนะ เฮ้ยเรายังไม่เจอตัวเกรดสามตัวเล่นของฝั่ง collab เลยนี่หว่า นะ ปึ๊บ อ่ะซองอ่ะไม่เกลือ อ่า พูดถึงก็มาเลยนะครับผม อันนี้ได้เป็นของฝั่งเคเทอร์นะครับ นี่เลย นี่ตัว อี เอ็กซ์ นะครับ นะ แล้วก็ซองสุดท้ายที่เป็นอาคินะครับ ดูว่าจะได้อะไร มา นี่เป็นซับโซเลียนนะครับนะ แล้วก็แรทำรามโอ้อันนี้เป็นออเดอร์ Liael นะครับ เป็นออเดอร์ที่ Liael ต้องใส่ <laughs> เป็นออเดอร์บังคับใส่ของ Liael แล้วก็อ่าเป็นตัว นี่นะครับ ของตัว collab นั่นเองนะ แล้วก็ไม่มีอะไร ต่อไปซองฮิคารินะครับ ก็ต้องเป็น Liael ก็ต้องออกซองนี้หรือเปล่า โห หน้าปกมันมาขนาดนี้ ออเดอร์ เป็น เอส อาร์ เหรอ เราได้ double เอส อาร์ เหรอ เอ้ย โอ้โห ได้เป็นสีเทา นะครับ เฮ้ย ได้ double เอส อาร์ เฉยเลย กล่องนี้นะครับ นะ ฝั่งอาคินะไม่มีอะไรดีเลย <laughs> กล่องนั้น นะ ของดีมาอยู่ฝั่งไอ้นี้หมด นะแลเดียว แล้วก็ อ่า อันนี้เป็นตัว เอ่อ ตัว ไอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอตัวของ Liael ต้องใช้อ่ะ เป็นอะไรนะ ออเดอร์ หรือว่าสักอย่างหรือว่า ไม่เออ นั่นแหละ ของฝั่ง Liael มันต้องใช้นะครับ นะ แล้วก็ต่อครับ double rare นะครับ แล้วก็เป็นตัว อี เอ็กซ์ อีกแล้วนะ ไม่มีอะไร คิดว่าน่าจะไม่เหลือแล้วล่ะนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะ มันคงไม่เบิ้ล เอส อาร์ อะไรขนาดนั้นหรอก แล้ว เอส อาร์ ออกสองใบเนี่ยไม่น่าจะหวังอะไรแล้วล่ะ อ่ะ ก็ออกมาอีกแล้วนะครับ มันแรแล้วก็นี่เลย อี เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวนี้นะ เจ็ดสอง แล้วก็ซองสุดท้าย จะเป็นอะไร ปึ๊บอ่าแล้วก็เป็นของสีเทานั่นเองนะครับนะ แล้วก็มี Energy ตั้งหนึ่งใบแน่ เป็น Energy ของฮิคารินะครับนะ แล้วก็หมดแล้ว มาเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าได้อะไรกันบ้างเนาะก็เป็นสิ่งที่น่าประทับใจในกล่องนี้ครับเพราะว่าเราได้เบิ้ล เอส อาร์ ถึงสองใบนะครับนะก็ได้เป็นตัวกาบุนั่นเองนะครับซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้นะครับแล้วมี เอส อาร์ ของสีเทานะครับนะจำชื่อไม่ได้ขออภัยนะครับแล้วก็ เอฟ อาร์ สองใบนะครับเป็นสีชมพูกับตัวของสีแดงนั่นเองนะ นะครับก็ได้มาสี่ใบเลยนะปกติมันจะออกแค่สามใบนะครับแต่ว่าบล็อกนี้ก็น่าจะได้อย่างนี้แล้วก็ Triple Rare นะครับได้เป็นตามนี้นะ นี่เลย เยอะเยอะมากๆนะครับ นี่เลย นะครับ double rare ที่ได้มาแล้วก็ตัว collab ของ Love and Berry นะครับอันนี้ก็เอาขอรวมทั้งตัว อันนี้แล้วกันนะครับเป็นตัวของ อี เอ็กซ์ สองอันเนาะ ได้มาสองอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นเนี่ย เป็นออเดอร์นะครับที่เป็นเหมือนประมาณว่าเป็นชุดสำหรับแต่งตัวของเขานะครับนะก็ได้มาอย่างนี้เลยนะครับ นะถ้าเกิดในมุมมองของแวนการ์ดมันก็คือคือออเดอร์แหละนะครับแต่ว่ารู้สึกมันจะมีการเล่นเกี่ยวกับพวกตัวอักษรอะไรนี้สักอย่างหนึ่งด้วยนะครับนะ นี่เลยก็ได้ตามนี้นะครับ รวมๆแล้วนี่กี่ใบเนี่ยหก เจ็ด แปด แปดใบนะครับแล้วก็ จี้ในกล่องนี้นะครับเปิดได้น้องฮิคาริมานะครับ หนึ่งใบถ้วนนั่นเองนะครับตัววุ้นกรอบของเรา หมดแล้วนะครับสำหรับ box นี้ก็ <laughs> คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเปิดย้อน <laughs> นะครับแต่ว่า บล็อกนี้เนี่ยเปิดไปตอนนี้ไม่เสียใจแน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้พวกตัวละครหลักของตัวของฝั่ง Device อะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า คิดว่า deck มันไปต่อได้นะครับหลายๆ deck เพราะว่าอย่างน้อยก็คือในปีนี้แหละคุณ ได้เล่นแน่ๆนะครับเพราะว่า Deluxe มันออกตัวละครมานู่นนี่นั่นแล้วก็ประกาศออกมาแล้วนะครับนะก็ประมาณนี้ครับตอนนี้ไม่มั่นใจว่ายังหาได้ง่ายอยู่หรือเปล่านะครับนะสำหรับ ตัวของ DZ-BT05 แล้วกันนะครับก็ลองปรึกษาหรือว่าสอบถามกับร้านการ Official ใกล้บ้านของท่านดูนะครับว่าเอ้ยมันมีกล่องนี้มันมี reproduct กลับมาให้เราเปิดหรือยังอะไรเงี้ยก็ลองสอบถามเขาดูได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายเจอกัน